แถวนี้ต้องหาอาหารเย็นร่วมกันแล้ว
ใช่นะฮะ
ไปเลยว่าเราจะหาอะไร
ตามไปตามไปนะฮะ พอดีว่าเมื่อ 3-4 วันก่อนนะเห็นมี YouTube ช่องหนึ่งนะฮะ
ทำไมนะครับ
เขาไปหามาได้เยอะมากนะครับ
เยอะ
นะเราคิดว่าผ่านไปแล้ว 3-4 วันนะฮะ
ครับ
น่าจะมีอีกล็อตหนึ่งนะฮะเพราะว่าเมื่อคืน
อ๋อเพราะว่ามันจะขึ้นมาใหม่ทีนี้ใช่ไหม
ฝนตกหนักนั่นเองนะฮะ
นะฮะ
ไปทางนั้นหรือไปทางนี้
ไปทางไหน
ไปทางไหนดีครับ ไปทางไหนดีเนาะ
ลงไปทางนี้ได้ไหม
เออลงไปข้างหลังรอนเลยมั้ย
ทางนี้แล้วค่อยเลี้ยวมาบอก
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค
ทางนี้อ้าว
ปะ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 
ร่วมด้วยช่วยกันเด้องานนี้เด้อ
มีแผนกหากับแผนกขุดแผนกแซะ อย่าบอกใครนะครับผมนะฮะ
อย่าบอกใครนะ
คลิปนี้ให้เป็นความลับเท่านั้นนะฮะ
ความลับ
รู้กันนะแค่เรานะครับ
แค่เรา
นะห้ามไปบอกให้คุณลุงรู้นะฮะ
ใช่
เพราะว่าเราอยู่หลังบ้านคุณลุง <laughs> จะมีไหมเนาะอุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หน่อแรกครับ FC ยาวด้วย
เห็นไหม
เร็วขนาดนี้เลยเห
นะ
เห็น
รอฮะ
เร็วขนาดไหนนะ
ไหมมองเห็นแล้วเด้อ
ป๊าด
เห็นแล้ว เห็นแล้วนะ
หน่อแรกนะมาได้แล้วนะครับได้เร็วมากนะฮะ
โอ
ใน้ช่วงพริบตาเดียวนะ
เจอแล้วอันหนึ่งนะครับ
FC
เจอแล้วอันหนึ่งนะฮะเจอแล้วนะฮะแป๊บเดียวนะเห็นแล้วนะครับ
ยาวเลยแหละมันยาว
นี่แม่ เดี๋ยว นี่มาทางนี้ ยายเห็นแล้ว
เออโอเคค่อยก็ตาไม่ค่อยจะดีอยู่มันมืดเข้ามาตรงนี้
ยายเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอโอเค
อ้าวทำไมยายสมรตาดีจังอ่ะ ฮะ
เจออีกแล้วนะครับ
เห็นอีกแล้วค่ะ
อ้าวโอ
โอ้้ยได้เร็วมาก
ป๊าดตาดีกันจัง
สามหน่อแล้วนะ
ทำไมเรามองไม่เห็น
โอ้สว
FC
นะ
สวสองคน
สวตาดีกว่า
ส
วางไว้ก่อน
นะครับ
วอย่าเพิ่ง
เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปหาก่อน
ไม่ถือไปด้วยกันนั่นแหละ
นะครับ
ไม่เราจะเดินหาอีกก่อน
เดินหาอีกก็ถือไปด้วยมันจะได้ไม่ย้อนกลับ
ถ้าเกิดเราอยากหาไอ้อ่อนๆที่มันเพิ่งโผล่ออกมานะมันจะสังเกตยังไงอ่ะ
อ๋อมันไม่หน่อไม้คนละอย่าง
คนละแบบเหรอ
เออ หน่อไม้ดินมันคนละอย่าง อันนี้มันไม่มีหน่อไม้ดินเด้อ
อ๋อ
ไม่ใช่เราจะเห็น
อยู่แต่
มันมีแต่
กับเขาไหม
มันโผล่พ้นนานแล้วยาย
มันไม่ใช่ดินแบบนี้ อันนี้มันนานแล้ว
มันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันแค่มันโผล่เยอะ
อุ้ย ถ้าจะเอาเป็นหน่อดินมัน
สามารถ
นี่ไง
อันนี้มันคนละอย่าง
นี่ไง
ก็นี่ไง
อยู่นี่ไง
เห็นแล้วแต่มันไม่ใช่หน่อดิน
คนละอย่างก็เอาเลยไหนอยู่ไหน
นู่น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 เออพี่เสือเห็น
โน่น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 โอ้ หลายหน่อเลยครับโอ้โห
นี่อันนี้พี่เสือเห็น นี่กำลังงามเลยกำลังอ่อนเลยนะฮะ
แม่นี่ เออ นี่แหละนี่
เอาเสียมเขี่ยก่อน
นั่นแหละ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 
นี่นี่นี่
ยายสมอน
นี่
ถอย
นั่นแหละยายสมอนถอย
ถอย
ให้แม่หวังขุดนะฮะนี่นะพี่เสือมองเห็นนะโอ้โหนี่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 
เอาแม่วางขุด
โอเคเนาะ
ป๊าดโอเคเลยนี่นี่นี่กำลังอ่อนกำลังงาม
นี่
นะฮะ
โอ้โห
โอ้ยมันมีสองคุณบอ
มีสองอันเลยฮะ
มี
มีสอง
ป๊
สองเล
ค่ะ
าด
ย
โอ้โหขาวๆนะฮะ
หัวคนเนี่ย
ขาว
ขาวๆอวบๆเลยนะครับ โอ้นะฮะ อือหือ
มัน
นะฮะ
อันนี้เกิน
โอ้โหนี่แหละกำลัง
มันลึกเกิน
นี่
อร่อยเลย
นี่ไง
อร่อยนะฮะ FC นะครับ
นี่
เห็น
ผม
ก็เรียกหน่อดิน
ไหมครับ โอ
นี่แหละเขาเรียกหน่อดิ้น
ว้าวพี่เสือตาดีนะ
ว้าว
ใช
ฮะงาน่นี้นะครับพี่เสือมองเห็นก่อนนะฮะ
อีกหน่อนะ FC อีกหน่อ
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรหน่อขาวบ่
ฮะ
หน่อขาวใช่ไหมมันยังอ่อนอยู่ใช่ไหม
มันยังอ่อนเพิ่งโผล่พ้นดิน
เพิ่งโผล่พ้นดินนะฮะ
หน่อละอ่อนนะครับ
ป๊า
นี่สวย
อายายสมรโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ช่วยหน่อย
นี่นะคะ
นี่ทุกคนดูนะครับ
นี่นะฮะ
แกง
ว้า
FC นะฮะ
กับข้าวอาหาร
วสวยเลยนะฮะ
เริ่มกอเดียวนะเนี่ยกอ
ว้าวนะฮะ
ข้างหลังแม่ข้างหลังแม่
เดียว
กอเดียวเองนะครับ
แม่นั่งทับอยู่นั่น
อะไรเหรอ
หน่อไม้ไงนี่ไง
โอ้เห็นแล้ว
ไหนมีอีกแล้วเหรอ
นี่ไงนะ
นี่ไง
แล้วนี่ไง
อ้าวมีอีกป๊าดอวบๆขาวๆเลยนะครับ
เขี่ยเอาดินออกมันจะได้หน่อดิน
ตบเข้าไป
โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะทุกคนนะฮะ โอ้ยุงก็มา <laughs> ยุงก็กัดนะ
ทนหน่อยนะ
ยุงก็มา
ฮะตอนนี้นะครับ
เพื่อกินนะครับเพื่อ
โอ
หาแนวหาอ้ยู่หากินแบบธรรมชาตินะ
หลังบ้านเลยเด้อไม่ได้ไปไกล
ฮะ
ไม่ต้องไปไกลด้วยนะฮะทุกคนนะฮะ
ครับ นี่นะครับหน่อหนึ่งนะฮะ
อยู่หลังบ้านลุงตรงนี้นี่เองนะครับ
นี่นะครับผม
อันนี้มันเล็กเกิน
อันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยังเล็กเกิน
เล็กเหรอ
ใช่
รออีก 3
นะฮะ
ไปให้มันยาวก่อน
วันใช่ไหม
3 วัน
นะฮะรออีก3วันรอให้น้องโตกว่านี้ก่อนนะฮะ
ไป ไป
อันนี้ไม่มี
โอ้ยุงกัด FC
ไม่มีแม่ไม่มี
ต่อไปนะ
ไม่มีก็
ลองเอาเคลียร์ดูไหม
ลองดูอีก ไม่เพียมันมี
ถ้ามีก็มองเห็นเลยบ่
ใช่ค่ะ
ไม่บางทีมัน ใบมันนี่นะ
มันหน่อไม้มันแอบตาคนก็มี
ใช
มัน่ขึ้นอยู่กลางกอคนไม่เห็นก็มี
อ๋อรับตาคนไว้เหรอ
ใช่มันแอบ ไปแม่มาทางนี้แม่
อ่ะเราไปเกาะอื่นต่อนะฮะฝั่งกันนู้น FC นะไปด้วยกันไปด้วยกัน โอ้ยุง
กอเดียว
หากอหนึ่งนะ FC
นี่แม่
ไหน
นี่
อะไร
อะไร
ใช่ไหม
ไหน
โอ้ไม่ใช่ สองกอไผ่เลย
หาเอาส่องดูเอากล้องส่องดู
นะ FC ช่วยมองด้วยนะฮะ
เผื่อเจอ
FC ช่วยมองด้วยนะครับ
ใช่เผื่อเห็นไง
มีหรือเปล่าเนาะ
ไม่มีแม่
FC ช่วยมองด้วยเนาะนะฮะ
เผื่อบางทีมันลายเหมือนกันกับอันแกะเด้อมัน
แม่สองอัน
ไหน
นั่น
ไหน
นู่น
ไหนวู้
ยายสมอนตาดีจังนู่นนู่นนะ
แม่ไปหักเลย แม่
แมงทับพลูไปหักเลย
ไปหักแม่ถ้าปูยายถือ
ไม่เห็นแล้วตัวนี้เห็นไหมขาวขาวจั๊วเลยนี่
ไป เอาแค่สองอันสามอันนั้นไม่ต้อง
ไหน
อยู่
เลย
โอ้นี่
ในนี้นี่
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วอยู่ในดินเลยแหละ
โอ้เดี๋ยวแม่พระครูแป๊บนึง
โอ้โหทุกคนดูนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่พระครูรอก่อนแม่ครูกลับมาก่อนมาส่องดินก่อน
โอ้โหนี่นะครับทุกคนนะครับขาวจั๊วะเลยนะฮะ
ชั่วเลย
โอ้นี่แหละหน่อดิน นี่หน่อดินนะคะ
นี่นะฮะแนวกินของเราในเย็นนี้นะครับ
มันจะประมาณนี้
โอ้
ขาวๆอวบๆน้อยๆนะฮะไม่ได้โตมากนะทุกคนนะครับ
อันนี้เรียกหน่อดินเด้อพี่น้อง
อย่างนี้คือเรียกหน่อดินนะฮะ
มันยัง ไม่พ้นดินนะคะ
ไม่หวังโชว์หน่อยโชว์หน่อยขาวๆเนี่ย
นี่ขาวๆเห็นไหม
หันเอามือออกมาทางนี้
มัน จะอ่อนเด้อ
หันมือออกซ้ายหน่อย จะได้ชัดๆ
มันจะอ่อนแล้วก็หวานอันนี้นะ เพราะว่ามันเพิ่งออกใช่ไหมล่ะ
ครับ
โอเค
หมดแล้ว
ไปดูตัวนั้น
ตอนนี้
ตัวไหนต่อ
อันนั้นกอก็เป็นกอสุดท้าย
ตัวที่
โอ้ยุงก็เยอะ FC นะครับ
รีบเด้อเรารีบเด้อ
ไม่มีแล้วแม่ไม่มีแล้ว
โอ้ยุงฮะต้องเดินเร็วๆนะฮะอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะฮะยุงเยอะ
เดี๋ยวแม่ ไปหัก
เออใช่ใช่
มากนะครับ
เอาเสือมาส่องเล่นๆนี่ถ้าพูดจะโชว์แล้วนี่
ลุงค่อยจะดูทางนี้รอ
นะถ้าภูจะไปเก็บที่อยู่นู่นฮะกิ่งอยู่ด้านในนะครับ
นี่นะคะเอาแค่สองอันก็พอนะมันมีเยอะแต่เราเอาแค่สองนะ
นี่ไงข้างล่างนี่ก็มี
เอาข้างล่างดีกว่ามั้ง
นี่ไง
ไหนอ่ะ
แต่ว่า
เอาเสียมสับเอา
มันอ่อนใช่ไหม
เอาเสียไหมต้องการเสียไหมหรือว่าไม่ต้องอ้าวหักได้พอดีโอเค
อันยาวไม่ต้องเอา ได้โอเค แล้วข้างหน้าแมงทับบัวหนึ่งข้างหน้านั่นน่ะ อันนั้นมันสูงไปไม่เอา
เอาตัวเตี้ยบ่
ไม่เอา
เอาอันเล็กอันเล็กอันเล็กข้างใน
ข้างในนี่ตรงแขนศอกกันน่ะ
นั่นแหละ นะฮะ ไหวไหม ไหวไหมทัพภูไหวไหม
แล้วก็หันมาเอาตรงนี้อันหนึ่ง
ไหว เออ
นี่อันนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้สวยสวยสวยหันข้างหันข้าง
นี่อีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่ง
โอเค
นี่อีกอันหนึ่งข้างหน้าตรงที่แมงพะปูเอาอ่ะ ข้างบนน่ะเห็นไหมมันขึ้นมาล่ะ
มีใช่ไหม
ไหน
ข้างบนน่ะมองเห็นมือยายไหมน่ะ
นี่ครับ
แม่ดูมือยายตรงที่ทับ
นี่นะ หลายหนองแล้วเนี่ย
ไม่เอาแค่เดียวพอมาออกมาพอแล้ว
มันยาวแล้วใช่ไหม
แค่นั้นไม่เอา
เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บใบยะนางที่ไหนเนาะมาแกง
บ้านย่าอุ่น พอแล้วค่ะพอแล้วมันเยอะแล้วเดี๋ยวเรากินไม่หมด
โอ้เยอะแล้วนะเนี่ย
เยอะแล้ว
พอแล้วค่ะ
แบบนั้นด้วย
โอ
พอแล้ว FC มันมี
พอแล้วใช่ไหม
้สวยมากนะทุกคนดูนะครับ
เยอะอยู่แต่เราไม่เอานะคะ เพราะมันเยอะแล้วนะคะ
เห็นไหม
โอ้โห
ไปพอแล้วแม่ไป
นะฮะ
ยุงมันเยอะ
ยุงเยอะมาก
ก็ได้เยอะนะครับ
เอาหิ้ว
<laughs> ยุงเยอะมาก
นู่นไปเอาตรงนู้นด้วย
นี่นะครับบรรยากาศป่าไผ่นะหลังบ้านคุณลุงนะตรงนี้ก็คือนะคลองห้วยบุงนะทุกคนนะครับนี่นะฮะน้ำในคลองก็ นี่นะครับนะ มาถึงตรงนี้เลยนะฮะแต่ว่าน้ำไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้เลยโขดหินตรงนี้ไปนะฮะ
อยู่นี่เลยยายมันจะได้ไม่ ได้ไปลกบ้าน
นะครับ
ใช่ใช่
นะถ้ามองย้อนกลับไปนู่นนะฮะสะพานที่เราเดินเป็นประจำเนาะนะครับ
ไม่
อะไรจะทำอะไรจะแบ่งกันแล้ว
จะเอาเปลือกออกเราไม่ต้องมาเก็บทิ้งขยะอีก
ใช่ ใช่มันจะเป็นขยะ
<laughs> อ๋อทำให้เสร็จเลยทีเดียวว่างั้น
ใช่วางเอาไว้ตรงนี้เลย
เทออกเทออกเทออกมันจะเปื้อนหลังเทออก
อ๋อ
ไม่เปื้อนหรอก
ไม่จะเอาหน่อ
ไปล้าง
ไม้ที่แกะแล้วใส่ใน
อ่ะนี่นะครับ
เอา
นี้
บรรยากาศล่าสุดนะฮะ จากที่พวกเรามาหาหน่อไม้นะฮะหลังบ้านคุณลุงนะครับผม
อะไรเนี่ย จะเอาไปล้างอยู่แล้ว
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็นะฮะพามาหาหน่อไม้นะก็ได้หน่อไม้สำหรับการพอแกงนะฮะกินได้หลายคนเลยทีเดียวเนาะนะครับ
เห็นว่าสิปอกออกแห่งที่จังสันคอยเฮ็ดเองเพิ่นเฮ็ดบ่เข้าใจคำเว้าของยาย
โอ้สวยสวยสวยนะฮะ นี่นะฮะอวบๆขาวๆนี่นะฮะ
เออค่อยเข้าใจอยู่มันต้องมีดบ่อำนวยพวกปันได
แต่แค่ให้มันยาวๆนะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ
อันยาวอันสั้นๆเข้าไปออกไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ทำทีหลัง
อ๋อ
ช่องเสือพาไปนะช่องไม่หวังสิริหวังนะครับ
ไม่เห็นแกบอกว่าจะแกะเลยไง
ไม่ค่อยแกะแค่ถ้าแกะเลยก็ได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาหรอก
จะแกะเลยเหรอเดี๋ยวยุงเยอะนะน่ะ
ว่าจะแกะเลย
นั่นแหละค่อยก็คิดว่าแบบนั้นแหละลูก คิดว่าเยอะ
ยุงมันเยอะเดี๋ยวแกะนะ